โอ้ยเดือดเต็มผู้เดียวผู้ชายเต็มใจยอมฟาดที่เด่นแต่คำแกปั๊มเคยเอ่ยได้เคยเอาต่อสองโอต่อกันเส้นเด็กนางเดือนเต็มสดใสหวานละไม่ในตาส่องมายัง จำคืนนั้นได้หรือบอกที่บอกกับเจ้าจุดตัวชีวา แต่รักแดนห่วงหงยาตัวน้อยสตาเป็นนี้เดือนเป็นปีอายจำเดือนไหนเด่นที่เด่นแต่ปีมีลองผู้เคียงเห็นนกเคียงเคียงผู้จุจีดูก็มีความสุขอยู่บนคำโตนจนตัวแสนนั้นไม่คอยและคอยใจนอกวันนั้นเคยเดือนที่เดือนละไม่มีน้องอยู่เสมือนกับว่าไม่มีหมดทุก หัวใจมันเด้งตามตูมทุกวันนอนกุ้มห่วงหาเจ็บ วันที่เจ็บไฟเล่นที่เงาที่ใจโศกเศร้าคอยเจ้าทางลองฟังสองเราไปมารักติดฟังว่าเอ็นหลังพระจึง พระเอกเขาบอกรักจริงทำไมน้องนิ่งไม่มีเนียมอายสายตามองมองใจว่าคอยตาก็วันดังคอยคนน้อยตัวมาจากผู้บ่าความผู้คอยลุ้นคอยวนสุดทางส่งกันที่เจ้า
มือกล้องก็ย้อนน้ำหลับพี่น้องครับ
ทนไปต่อทนรอไม่ตกกระทั่งตัวเจ้านำเจ้ามายืน
คิดทอดอดีต
นางใจ
เก่าๆพี่น้องครับ
เอาห้อยหัวใจไว้น้ำเดือดดังเพื่อนคนบ้า นภาเดือนจันทร์
มวนๆครับมื้อนี้ตลาดนัดวันจันทร์
ลารับ ตัวยาวแต่มีน้องเดือสาวงามเดือสาว
นี่ครับ
คนเราความเคยเคยอยู่ที่นั่งโศกอยู่
งามครับ แดงละเรือครับ
เราทาจะสาวคนหนึ่ง
เก็บวิตามินซีอยู่นี่ครับพี่น้องครับ เผ็ดแน่นอน
เลี้ยวมองเลี้ยวไป
บ่เผ็ดบ่แม่นว่าบักครับเผ็ด
ป่าไปลงลงป่าไปไปเด้อ
นะครับอยู่ด้านหน้าถนนทางดำเด้อพี่น้องครับตลาดนัดวันจันทร์มื้อนี้ อำเภอเส เสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ เย่ ครึ่งโลเก้าสิบบาท
สาวเดินเราไปรับมาที่นอก
หอมแดง หัวหน่อยหัวใหญ่มีเบิด
จะบดกันมาคอย
คนขาย
มาดาว
คนนั่งหันหลังให้ตาช่างแล้ว <laughs> ขายดีๆครับผม
เก็บทำมาตั้งใจเดือนจะรู้ในเดือนทำในโบบุญจนเดินอ่อนลอยลงมาตามที่จำต้องเบา
โอ้ คนหลายแล้วพี่น้องบัดนี้
ลมพัดอยู่ตามสุขใน
เริ่มสวยแล้วสองโมงครึ่งแล้ว
ลมพัดอยู่หนาวลงส่งให้น้ำตาไหลลงเดินดังเกิน แต่เกิด ขอให้ท่านมีความสุขขอให้ท่านเดินทางปลอดภัยขอให้ท่านมีโชคมีชัยร่ำร่ำรวยรวยทุกท่านนะครับ
เออ ไปหมุนไปอาจารย์
พ่อค้าไม่ขายขอให้ขายดีๆทุกวันเดินทางปลอดภัยทุกที่
หมุนไปหมุนไป
มีโชคมีชัย ร่ำร่ำรวยรวย
อืม
ถูกหวยทั้งวันนี้วันหน้าเดินทางปลอดภัยทุกที่กราบขอบพระคุณครับ นอกยังหายังเสีย ละเมอหาอา อา อา ขอบคุณครับขอให้ท่านเดินทางปลอดภัยขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงรับร่ำรวยถูกหวยทุกวันนี้วันหน้านะครับ
มันท่านได้ฮอดคิว
โอ้ยเดินทางไปเสียงคนเจ็บพอบนความไม่ตีเก็บคนเล็บคนตะไคร้ทำเวลาเสียงปลาดงคอนแต่จะเจอสักก่อน ชอบ บางอย่างเรื่องคำจะมา
วันนั้นแม่เนื้ออยู่ร้อยแปดสิบบาทเนื้อละสองร้อยจ้า
ร้านนี่แหนมเนี่ยพี่น้องครับ โอ้ยหอมหอม ประมาณจะไม่ได้กินข้าวง่ายนะพี่น้องครับ เออสุกเรียบร้อยครับเนี่ยเชื่อ โลละร้อยยี่สิบครับ เออ
เที่ยงกันกินแล้ว เจ้าละเจ้าไหน
โอ้บ่มีลาบปลาตองบ่ครับ บ่มีลาบปลาตองบ่ครับพี่ โอ้โหตามพิษร้านตัวนี้โอ้โหมันยังพี่น้องเนี่ย โอ้ต้มแซ่บ
แซ่บงัวเด้อบ่มันแซ่บ
เออ งัวหรือหมูเนี่ยครับ
งัวค่ะ
งัวครับโอ้หอมครับ เบิ้งพี่น้องเบิ้ง นี่
กินแล้วจะติดใจนะคะ
ตามนี่เลยนะพี่น้อง คนขายอยู่อำเภอเสบ่ครับ ของแท้พี่น้องครับ
ของแท้พี่น้อง
อำเภอเสเด้อ
ตลาดสด ตลาดวันจันทร์
วันจันทร์พี่น้องวันจันทร์
สามสิบบาทนะคะ
โอ้ถุงงามๆพี่น้องครับห่อนๆ โอ้หอม
สดสด
ครับกินกับข้าวเหนียวก็แซ่บ
นั่นนี่นั่น
อ๋อเย่สวัสดีครับ มาไกลด้วยเนี่ย
ไปไล่เอาละละ
บ่ไปพุ่นบ่มือเนี่ยโอ้
ไปมาแล้ว
มือแรง
ไป
เอ่อโลละแปดสิบบ่บาทเนี่ย
จะมาเห็นปะ
เออ จบ
นั่นหอย
เออพอดีพอดีเอาไปจัดคลิป
ไปปากกาเฮียเฮียเฮีย
นี่นี่นี่มาอะไรเมียมามา เดี๋ยวเอาไว้ให้โลนึงเด้อ อ่าหอยปังหอยหอยโคงกันแหละ
มีมีมีโขงมีปัง
เออรวมเอาเอา เอาโคงนี่ละ เดี๋ยว พี่น้อง มาแล้ว นี่
ลงคลิปแล้วละ หอยเฮานั่น
ครับพี่ไก่ประมาณพี่ไก่ดอกบางเจ็ดแปดเดือนที่ผ่านมาผมก็ เอาร้านคุณแม่เราไป <laughs> แซ่บอยู่ เอาไปกินตะฟังยั่งพี่
ทำไมเอาแต่ของใหญ่ๆมีแต่ของใหญ่ๆนะคะ
เออ
แต่คนขายทำไมตัวเล็กๆแต่ขายของใหญ่ พอเห็นของมันใหญ่เนาะ เนาะล่ะ
เอาจังซี่ผม เอาไว้ตั้งหากค่ามันเบิด หนึ่งกิโลเด้อ
เอาหนึ่งกิโลนะ
เออจักบาทหนึ่งกิโล
ยังอีกนี่
โอ้ยังหลายอยู่ดอกซะสั่น
แม่นแม่น
เออเดี๋ยวค่อยมา
เดี๋ยวแม่สิเก็บไปให้ ถามมาจะวัดเราไว้ใช่ไหม
ครับครับครับบ่โดนดอกประมาณสิบยี่สิบนาทีนี่แหละ ไปหาคลิปก่อน อ่ะพี่น้องครับ
พอดีอยู่เด็กน้อยนะ
เอาเงียบเด้อตลาดนัดวันจันทร์บ้านข่อย เออหอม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  หอมปลาแดก เยามาหน่อยเด้อแบ่ง
หมูสดนะครับเด้อมาเด้อ
เออ
ไปครับผม
เบิ้งพี่น้องเบิ้งมาเบิ้งเนื้องัวบ้านผม เนี่ย อำเภอเสลภูมิ ของแสบอยู่กับผู้มักเด้อพี่น้องครับเอ้า
ใกล้หมดแล้วครับใกล้หมดแล้วเด้อมาเด้อ ครับร้อยเดียวนะเรือเดียวไปเลย
เดี๋ยวไปราคาได้บานเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องสิอึ้ง อึ้งจิ้มจิ้มจินะครับกับเนื้องัวภาคอีสาน มาเบิ่งพี่น้องครับราคา แวบมาพี่บาทเนี่ย นี่ราคาพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่ง แวบเอาโมเมนต์ทางพี่พี่น้องทางพี่เด้อ นี่ ตามนี่เลย โลหนึ่งร้อยบาทแต่ว่าเพิ่นบ่เขียนว่าเนื้องัวเด้อ ถ้าเพิ่นว่าร้อยบาทนี่คือเนื้ออีหยัง <laughs> เนื้อหมูโลละร้อยวะครับ อ่าคนขายครับผมเนื้อหมูโลละร้อยบ่ โอ้เนื้อหมูโลละร้อยเด้อพี่น้อง
ขายน้องขายครับ
นะครับ หมูโลละร้อยเนื้อก็ร้อยหนึ่งบ่หรือยังไง เนื้อ เนื้อก็โลละร้อย โอ้คักละพี่น้องร้านนี่โอ้ มึง
แก้หมดครับโลละร้อยครับร้อยเดียวนะ
เอา อีกเมื่อกี้ชั่วโมงกับเบิร์ดแล้วผมว่าถ้าโลละร้อย <laughs> บ่แม่นบ่แม่นล่องกล่องเด้อคุณแม่ โลละร้อย
ดูเนื้อด้วยแม่จ๋าความแตกต่างนี้เห็นค่ะ
อ่า เอาคุณ
แจกครับแจกหมูตึกๆนี่โลละร้อยนี่
คุณละร้อยละร้อย โอ้ไฟดูด บ่แม่น
โลร้อยฟังทางคุณเลยครับผม
เอาเนื้อกับโลละร้อยพี่น้องครับบัดนี้ ตามป้ายนั่นแหละเพิ่นเขียนบอกว่าโลละร้อยเนาะ
ให้หมดเลยนะครับเลือกเลยมาก่อนเลยเลย
เอา คักๆรวดมา
เอาไป
ลมว่อยๆพี่น้องครับ
ตอนเหนียวแม่ต้องไปโลดนึงนะ
ร้อยหนึ่งแม่
สามสองห้าตัว
สี่ก่อน เราสี่ก่อน
อันเบิ้งเขาถูกยัง
เอา โลละร้อยบาทคุณแม่
ของแม่เนาะโอเคครับ
ผลผลผลไปหันไปมากเพิ่ง
เดี๋ยวพอเลยครับมักตัวไหนพอเด้อเอาไปเลยชมเลยครับ
ล่มเปียวไปเปียวมาครับ เออร้อยยี่เออ อ๋อเนี่ยร้อยยี่อันอันนี้ติดกระดูกเด้อ ไปขายดีครับพี่น้องครับ โอ้รถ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 พี่น้องรถรถรถจักบาทนะครับ ลบลบรถครับ ลบจักหน่อยลบจักหน่อย ระวังเสาเด้อครับเด้อ ลบรถครับ รถส่งของเด้อพี่น้องครับขอแม่ครับ ไป
ผมผ่านไปมาเด็กเอ้ยผม พาคนไทย พอเมื่อรอยยิ้มมองไปถึงหัวใจล้วนแต่แทงเขาตา เจ้าของเด้อ เม ขอให้ท่านมีความสุขขอให้ท่านเดินทางปลอดภัยขอให้ท่านมีโชคมีชัย ร่ำร่ำรวยถูกหวยทุกวันนี้วันหน้า
แตงไทยพี่น้องครับ
วันไหนที่ประเสริฐขออวยพรให้ทุกท่าน
แตงไทยเด้อ หน่วยยังบาทครับ หน่วยละยี่สิบบาท คุณพ่อเอายักหน่วยละเนี่ย ตีลูกบ่ โอ้ ลูกละยี่สิบ ซ้ำกันเบิด โอ้ ไปใส่แล้ว เขียงหน่อยเขียงใหญ่มีเบิดครับพี่น้องครับ
ควายหมดแล้ว ยา น้องผมพบอยู่กลางนา ยังเกียดลงจ้า ลาคนลา นกน้อยบินจรนกเขาขึ้นคอนก็มาตอนจะทำลมทุ่งพัดโชยถึงทำเต่าเต่าอาบน้ำ นก กระยางยางเดินเลี้ยวมองจ้องหาปลาตัวโต นับปูนับรอยนั้นตัวหอยโขง ฝั่งลำกระโดงสาวยังคงลอยคอ
โอ้ สามล้ อ่าพี่น้องหาแนวไปอ้อมมาเนี่ย กบหน่อยกบใหญ่มีเบิด อืม
มันบาย ใจกองไกลคนมือกองมาเสียงควายชม วันสุดสากันตั้ง
ตามนั่นบ่ครับเนี่ย
ตามราคานั่นแหละ
มือพี่น้องครับ ฝนยังได้แน่ครับ
โอ้ยได้ทุกอย่างที่อยากให้คม
โอ้อลูมิเนียมบ่ ฝนคนได้บ่
ได้ได้
โอ้เอาเคาะ
คนบ่คมก็เอาไปฝนให้มันคม
เออ สั่งมาโอ้ยหยอกเด้อพี่น้องครับ
จ้าว่าเป็นหยัง
อืม มาสู่จันทร์บ่ครับเย้ย
กะ มันถ้าบ่ได้อยู่ก็บ่ได้มาค่ะ
อืม แล้วพี่น้อง เอ้ยพี่น้องครับ เดี๋ยว
ถ้าได้ยัวกับน้ำลายไหลเลย
มัน แซ่บเด้ครับบักย่อม
ไปมาแต่ยะโสพุ่นเด้
อืม
มายามใดมาเอาแต่อยู่นี่ล่ะ
มาแต่ยโส
น้ำลาย
เดี๋ยว เดี๋ยว ลองหันมาทางพี่นะครับเออนั่นละ โอ้ พี่น้องทางยโสเด้อเนี่ยเด้อ อืม เพิ่น อะ แซ่บแน่นอนครับ ถือกินกับน้ำลายแตกแล้วพี่น้องครับ โอ้หอมปลาแดกพี่น้องบ้าน
หอมคัก
เออ
สุดยอดเลย พูดทางคุณกระตับคือกัน
เห็นว่า YouTube มา ได้ขายเลยบ้านเนี่ยเอ้า ฝากช่องน้ำแน่เด้อคุณแม่ครับ บ่าวมัดพาเพลินเด้อเอาไปเบิ่ง
เบา
บ่าวมัดพาเพลิน
เบามัดพาเพลิน
ละจำซ้ำนั่นล่ะเขา
จะเบาอย่างนี้
เอ่อนั่นละช่องยูโลโก้ยี่เสือผมเด้อพี่น้องเด้อ เออ ครับผม
จะได้ได้สีส้ม จ้า
เบิ่งบรรยากาศบ้านเฮาพี่น้องครับ
แจ็คบาทอีกละ สี่สิบจ้า รับเบาล่ะติ
สี่สิบ
พ่อใหญ่กินกับข้าวเด้อ
โอ้คักอยู่เด้อ
พ่อใหญ่อยู่บ้าน จำกับข้าว
ได้แล้วครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวที่เขาไปเบิ่ง
สี่สิบบาท ยโสแลนข้าวเดียวเด้อยี่สิบกว่ากิโลครับผมเนี่ยอยู่เพื่ออย่างครับคุณแม่ครับเนี่ย
อำเภอเมืองจ้า
โอ้นั่นแหละครับบ่ไกลดอกครับแลนข้าวเดียว แซ่บๆครับผม เออพี่น้องครับ อ่ะ กลับมาเมืองล้านเก้าวันเนี่ย มีสองสองหาบพี่น้องครับ หาบหาบนี่คือต่ำเร็วกว่าก็หาบนี่มา พี่น้อง หาบหนึ่ง พี่หาบหนึ่งอยู่พี่ครับ หาพี่คือล้อมล้อมหอดข้างหลังเหมือนพี่น้อง ล้อมหน้าล้อมหลังเลยมัน เอาพี่น้องครับมุมแสบอยู่นี่เด้อ แซ่บแซ่บ ตำละสี่สิบพี่น้องครับ อ่ายามมือเศร้าแซ่บแซ่บ อยู่ในตลาดนัดวันจันทร์ครับอำเภอเสเฮา เพิ่นใส่น้ำตาลเด้อพี่น้องเด้อ น้ำตาลเม็ดเพิ่นน้ำตาลหยังครับ ตำร่วมไหมครับเนี่ย โอ้ใส่มะขามโอ้แมน คา ปุ่นข่ามะขามยกยอ มะม่วง มะเขือเหลือง มะย่มโอ้ยมีแต่แนวเขียดเขียวตอนนี้พี่น้อง <laughs> ช่องวะครับ อันอยู่ข้างหลังผมเด้อ ผมจีผมจีข้านไปตัดตัวผมเอาเบิ้งเอาลวด เห็นปะ ช่องบ่าวมัสพาเพลินเด้อ บ่าวมัสพาเพลิน มาถ่ายเรื่องของหลายๆอย่างหลายแนวแล้วก็ไปเบิ้งลวดอยู่ในหันละ
หาจากเมืองตัวเนาะ
ครับผ่อนคลายไปอุดหนุน ยูทูบ บ้านเฮานำเนี่ย ครับ บ่กดขามโฆษณาแห่งดีเด้อคุณแม่ขอบคุณหลายๆ <laughs> ผมก็ได้น้ำโฆษณาเด้อ แต่ว่าลงทุนก็มาถ่ายทำมัน พี่น้องเฮานี่แหละ ครับ อ่ะพี่น้องครับ ซิมบ่เนี่ย ให้เจ้าของมันซิมบ่
เสียมอยู่บ่แม่เสียมอยู่บ่
ซิมบ่ครับ
ไล่สดบ่นี่
ครับ
จังว่าต้องได้แล้ววะ
เออซิมบ่ครับซิมบ่
บ่ซีมดอก
อ่าบ่ซิมแซ่บเลย
แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
อืม แซ่บแซ่บรส
แซ่บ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 ตำกล้วยแซ่บ
ลองหันอีแม่มาจากยโสพุ่นเด้ เพิ่นซื้ออยู่
คอยไปยะโสคือกัน
เอาอยู่ยโส บ่ไกลเนาะอยู่ยโสเนาะซุมื้อนี่ ถนนสี่เลนแล้ว
ว่า
โอ้สบาย เอา
ตลาดยังเสียไงก็มากตัว
เอาไปกินกับข้าวแซ่บ ข้าวเหนียวก็ได้
กินกับหยังได้เบิดล่ะ
อืม
ปิ้งไก่ปิ้งปลาได้เบิด
ครับ ขอบคุณครับ ขอบขอบคุณครับผม เอาเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับ
น้อง ไม่รับรองตัวเองเท่าไร บางทีอาจเสียคนไปนั่งร้องไห้กินเหล้าเมา มา เสียได้เจ้าเขาจุดหมายการตีละสั่งเสียก็หวังก็น้อยเดี๋ยวนี้ไป ขาดหนึ่งวันงามงามสั่งงามล้อขาดหนึ่งวันก็งามสั่งงามรอรักก็ดวงชีวาที่บอกเคยลืมนอที่บอกเคยลืมนอ ขอให้ท่านมีความสุขขอให้ท่านเดินทางปลอดภัยขอให้ท่านมีโชคมีชัยร่ำร่ำรวยรวยถูกหวยทุกวันนี้วันหน้าสำหรับพ่อค้าแม่ขายขอให้ขายได้ดีทุกวันเดินทางปลอดภัยทุกที่มีโชคมีชัยร่ำร่ำรวยรวยขอให้ถูกหวยทุกวันนี้วันหน้านะครับขอให้เงินไหลกองทองไหลกรม ขอให้มีสุขภาพพลามัยแข็งแรงครับกราบขอบพระคุณครับ ขอบคุณครับขอให้ท่านมีความสุขขอให้ท่านเดินทางปลอดภัยขอให้ท่านมีโชคมีชัย
สวัสดีครับพี่น้องครับผม อยู่ดีไม่แห้งสุขูสุขคนครับบอกตลาดครับ อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม อยู่ดีมีแห้งสุขูสุขคนเด้อ ว่ากันคลิปหน้าครับ